ลำเขียวบ่สร้าง
อันไหนครับกองไว้นี่ครับ
ลำเขียว
ผมก็ยังไม่รู้ว่าลำไหน
แต่ว่าใหม่สิบ่ลำเขียวมีลำเขียวกันสองลำนี่แหละ ที่เป็นแดงไงๆนี่บ่
ว่าไม่ได้กินลำ หนักอยู่วะ หนักมั้ง เอาถุงยางมันเฮ็ดอันนี้เด้อ
เอาไปตีปลาดัวเนี่ย
แม่น
เอาจนเน่าล่ะ กินดีกว่า เลือดออกให้
แล้วอันเด็ดมันเน่าๆเหม็น เห็นแม่ตัวนึงเห็นแม่ตัวนึง เรามาเจอลูกชะโดนะครับ
ใช่ล่ะ
เดี๋ยว
นี่สาย
เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน นี่ขึ้นอยู่ข้างหน้านี่ โอ้ มันเขาเฮ็ดแล้ววะเนาะนี่เนาะ ต้องรอจังหวะมันขึ้นไหมครับ รอจังหวะมันขึ้นยุ่ยๆค่อยๆตีใส่บ่ต้องตีย่ำ ไปใส่ละ แม่มีเด้แม่ดังห้าวอย่างนี้ อู้ยฝุ่นขึ้นหมดแล้ว นั่นแหละ
เสียวขั้นเบ็ดก่อนเด้อ
แมงบักใหญ่เลยนะ เห็นบ่ นั่นแหละตีได้ตีได้ เหมือนเราจะมาใกล้มันเกิน
ยัง บ่ไปตีดิ 3-4 โลไปเรื่อย
4 โลได้เลย
แต่มันถือ
พอละว่ามึงเรียบร้อยแล้วยาน
ไปวัดกับวัดบ่ได้วัดแล้วนี่
วัดโคตรบ่ถึกดอก
วัดเก่าพุดเด้อ
อันนี้อุ้ยอุ้ยกัดไม่โดน อะไรวะผมไม่มีที่เล่นกับเพื่อนเลย จอบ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 กัดแท้ลากซ่าๆจะลากเร็วกว่านี้ จอบขึ้นปั๊บ นิ่งไว้นิ่งไว้จะตีเงี้ยปาก
เสียวเลยวะมีตัวช็อก
อะไรเนี่ยแม่ขึ้นแล้วแม่ขึ้นแล้ว แม่งกันปลาไหลมึงเดียวแมงได้เลย
งัด
จับไปหมุนเข้าไปหาจับ
ตึ้ม ตึ้ม เห็นบ่น้ำหางเห็นบ่ มันยังขึ้นมาอยู่ด้วยเห็นนะ
บ่ได้ว่ะ
เอาอันดังๆอันนำมันน่ะ
แต่เดี๋ยวลวกจิ้มเลยแล้วเฮา
อย่าฟ้าวเว้า <laughs> คนนี่อีหยังวะ
เออจ้ะ แรกมันเป็นที่มายืนตีจะโดน บ่ได้
มันอยากออกกล้องคู่อยากลองจะเจิมกล้องไม่คู่ซื้อนะ
ตายผมเด้อโหเด้อครับมันกินเด้อ น้ำเครื่องตีนแล้วนะ มันยืนขอบเรือแล้ว
ตีเลยตีเลยเดี๋ยวค่อยใช้ ตีไหมตีไหม ตุ้ม มันไงซับซับซับ
โดน งัดตับเนี่ยตับเนี่ย
ซับสวยเออได้กันได้กันงัดไว้งัดไว้
ตับเนี่ย
งัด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 โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
แมว
งัดไว้งัดไว้งัดไว้ครู
งัดไว้
งัดงัดงัด
งัดไว้งัดไว้
งัดเลยหมุนหมุนเข้าไป ตึงตึงตลอดนะครูนะ
ถึงไว้ถึงไว้คิปเปอร์อยู่ไหน
เดี๋ยว
งัดไว้
ตัวนี้กระเป๋า
เป่าอีทางพุ่น
อย่าสั่นสิครูอย่าสั่นอย่าสั่น
อย่าตีแห้งอย่าตีแห้ง เอาหน่อย
มันยังไผ่เลย งัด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 อย่าจะปล่อยสายงาน
จะเพียจะเฮ็ดสายงานเด้อ
งัดเลยงัดเลยง้างเลย งัดไว้
ย่านซ้ายนะ
บ่ขาดบ่ขาดงัดรถ
งัดลังไว้ไหมลังไว้ ถ่ายเรือภาพไปเอา
ที่เปิดแยกกระเป๋า
เดี๋ยว
ไปเอาบ่ได้
เดี๋ยวผมเอาเอง
ดูนะครับ ดูนะครับ คุณหน่อยดูก็อยู่ โอ้ยไต่อยู่ไต่อยู่ ลังไว้ลังไว้ แต่ท่าน ไหนนะ
เปิดแล้ว
อันนั้นนุ่มมา
ครับดูนะครับ
เดี๋ยว
ดูนะครับ
เบรกเนี่ยเด้อ โอ้นั่นนุ่มเอาย้อนมาคิปเปอร์มาค่อย
โอ้ยมันยังอยู่ไต่อยู่พุ่นน่ะ
งัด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 เบิ้งผมเชื่อไม่ไพ่อยู่ยืนปะ เออได้การได้การ
มัดไว้ลังไว้ลังค่อยๆอยู่ขึ้นมา ค่อยๆอยู่ขึ้นมา
สวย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 
นี่ขาดความเลือดถอยเลือดออกไหมถอยเลือด มันอ่อนบ่ได้ได้อยู่กลาง
มาเป็นยังมาเป็นยัง
โดนแล้วครับ
อย่าฝ่าเว้า ท่านอีกขึ้นอยู่ มันอยู่ก่อนเนี้ยพุ่น เดี๋ยวตึงไว้งัดงัดงัดไว้งัดเอางัดขึ้นมาอีก กอคันลงอีกเขา ลงอีก
แต่ว่ามันดึงนะ
เออนะ
ขึ้นบ่ขึ้นบ่ เบิ่งเรือเบิ่งเรือเรือ น้ำท่วมเรือแล้ว
แม่งเอ้ยไม่เขามีบ่
ทำไมอ่ะ
ใส่แล้วครับ
สาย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  เดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็เมื่อย
เออปล่อยมันไว้รถประดูนะขั้นเดียวข้าวเดียวมันก็หนี
แต่ว่าตึงไว้ ขอให้ตึงไว้ ยังอยู่ยืนบ่ยิกยืนบ่
อยู่
ผมย่านมันบ่ทะลุนะเป็นหามนะ
เราบ่ได้ย่ำเลยเด้บางอย่าง
แม่น บ่ได้ย่ำ
ย่ำอยู่ย่ำแบบนึงอยู่แล้วก็มันก็สายแลนเลย
ต้องหลุดเด้อ
ไม่มีเสียบสาย
ลูกมันบ่นำแม่นเนาะ
หวย ที่น้ำหรือบ่ นั่นปานนี่ อุ้ยหมุนอยู่เลิกคักเนี่ย มันอยู่ก้อนเนี่ยก้อน เราต้องลงบ่ลงบ่ได้ด้วยนี่
น้ำเลิกอยู่ด้วย
โอ้ยมันแน่นติกเลยครูเดี๋ยวผมลงเอง
ลงข้างท้ายได้ลงข้างขางด้วย
พุ่นอยู่หัวเรือบ่ลงวะ
โอ้เจียบกล่องไม้พอดีว่ะ
เจิมกล้องไม่ดีวะบ่ได้สอดกัดซ้ำนะเพิ่นนะ
ไปบ่
บ่ได้
ที่บ่ได้
เราบ่ได้เปิดกล้อง เราคาสั่นอยู่
เฮ้ยกัดมาถึงนะมึงเนาะ
ตึงไว้ตึงไว้ตึง นะ แตะปากเลย อะไรนะ โอ้ คิดตัวมาคิดตัวมา โอ้ สุดยอด เอาเบี้ยเยอะผมเลย โอ้ย ตัวเดียว โอ้ โคตรลุ้นเลย
หน้าผมหน่อย ขึ้นมาแล้ว
ครับ นี่ครับคนพิชิตมันครับ น้องกล้องไม่สิดอก
ส่งไม่ได้กด
เต็มปากครับ นี่ครับคนลงไปเอาครับ ไปเข้าฝั่งกัน